บรรยากาศ
สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ ที่พักของเฮานะครับ อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ ครับผม อำเภอสวนผึ้งนะครับ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ อยู่กลางหุบเขานะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าก็ดีนะครับผม วิวสวยนะครับ วิวทิวทัศน์นะครับ ก็สิมีรถขี่ขึ้นมานะครับ รถขนส่งคนนะครับ คันโทรเอิ้นเพิ่น เพิ่นก็สิมารับนะครับ พาขี่เลาะชมรีสอร์ทนะครับ ที่พักนะครับ บรรยากาศของเฮานะครับผม นั่นครับ หม่องเฮาอยู่ก็สิเป็นสองชั้นนะครับ ที่พักของเฮาสองชั้นก็จะเป็นด้านหลังนะครับ วิวสวยนะครับ บรรยากาศร่มรื่น โอ้ เป็นตามาพักอยู่นะครับผม ผู้ใดอยากมาพักผ่อนจิตใจนะครับ อันนี้เฮาสิพาไปกินข้าวเช้านะครับ เพิ่นก็มีอาหารเช้าให้ฟรีนำนะครับผม
จักกระต่ายอ้อม
เฮาพามากินข้าวเช้า ก่อนสิมากินข้าวเช้านะครับ เพิ่นก็มีสวนกระต่ายนะครับ ฟาร์มกระต่ายเพิ่นนะครับ เปิดให้คนเข้าไปให้อาหารกระต่ายได้นะครับผม นี่นะครับ เพิ่นก็มีหลายอันนั้นนะครับผม หลายสวนนะครับผม สวนอิหยังเพิ่นก็บ่รู้นะครับ อันนี้ก็สิเป็นสวนกระต่ายนะครับ เข้าไปให้อาหารได้นะครับผม มันกระต่ายน้อยนะครับ สำหรับผู้ใดมักสัตว์นะครับผม อันนี้ก็สิเป็นอาหารนะครับ อาหารของเพิ่นนะครับ มีหลายอย่างหลายแนวนะครับผม นี่นะครับ อาหารไทยนะครับผม มีไส้กรอกกับอิหยังก็บ่รู้นะครับ แฮมเบอร์เกอร์บ่ครับ อิหยังนะครับผม อันนี้ก็สิเป็นไข่ดาวนะครับผม ไข่ดาวนะ อันนี้ก็สิเป็นสปาเกตตี้ซอสนะครับ เนย ราดเนยราดครีมนะครับ อันนี้ก็สิเป็นข้าวปุ้น น้ำแกงเขียวหวานนะครับ นี่นะครับ แกงผัดผักอิหยังนะครับผม เพิ่นก็สิมาเติมเรื่อยๆนะครับ คันมันเบิดนะครับผม ก็สิมีข้าวต้มนำนะครับผม ข้าวต้ม เฮาอยากกินหยังเฮาก็ตักเอาได้เลยครับ บุฟเฟ่ต์นะครับผม กินจนอิ่มนะครับผม ข้าวผัดก็มีนะครับ เพิ่นผัดมาให้ไว้นะครับผม อันนี้ก็สิเป็นเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงนะครับ ใส่ซอส ใส่เนย ใส่แซม ข้างในก็สิเป็นอันร้านกาแฟนะครับผม บุฟเฟ่ต์กาแฟนะครับ ผู้ใดอยากไปสั่งกินก็ได้นะครับ ฟรีนะครับ อันนี้นะครับ อาหารของเรารวมมิตรนะครับ เอาทุกอย่างที่มีนะครับผม จัดเต็ม อันนี้ก็จะเป็นพวกขนมนะครับ ขนม แคปปิ้ง แคปเปิ้งหยังนะครับ เอิ้นบ่ถืก เอิ้นบ่เป็นนะครับ อันนี้ก็สิเป็นขนมปังปิ้งนะครับ คันเฮามีแยมมีเนยนะครับ ราดนะครับผม อันนี้ก็สิเป็นพวกโตเกียวนะครับ โตเกียวบ่ครับ คือหยังครับ ก็บ่รู้นะครับ เอิ้นบ่ถืก เครป เครปนั่นนี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นร้านทางในนะครับ เครื่องดื่มนะครับ เฮาอยากสั่งกาแฟ เฮาก็สั่งได้นะครับ ก็สิมีคนเฮ็ดให้นะครับผม หวานน้อยหวานมากนะครับ พวกกาแฟพวกชานะครับ อันนี้ก็สิเป็นหม่องนอนพักผ่อนนะครับ นอนชมวิวนะครับ มีเปลตาข่าย อันนั้นก็สิเป็นหม่องไปถ่ายรูปนะครับ หม่องไปถ่ายรูปชมวิวนะครับผม นี่นะครับ เฮาก็สิมาปิ้งขนมปังปิ้งกินนะครับ นี่ผมบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนะครับ กับคอปปิ้งนะครับ ขนมใส่นมนะครับ อันนี้เฮาก็สิได้ไปสั่งชาเขียวนะครับ ชาเขียวเพิ่นก็เฮ็ดมาให้นะครับ หลังจากนั้นเฮาก็มาปิ้งอันนี้กินนะครับผม เพิ่นก็สิมีโต๊ะสนุกนะครับ โต๊ะบอล ฟุตบอลหยัง ฟุตบอลหยังก็บ่รู้ครับ อันนี้ครับ บ่รู้จักนะครับ โต๊ะสนุก เดี๋ยวกินข้าวเสร็จ เดี๋ยวมาเจอกันได้นะครับ นี่นะครับ หน้าตาเฮ็ดออกมาก็สิประมาณนี้นะครับ หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับ ก็มาย่อยอาหารนะครับ ระดับมือโปรมือหนึ่งของบ้านหมู่บ้านนะครับผมนะครับ เจอกับมือหนึ่งของหมู่บ้านร้อยเอ็ดนะครับ เด็กบึงกาฬกับเด็กร้อยเอ็ดเจอกันนะครับผม นี่ใส่กันนะครับ สมัยแต่ก่อนขี้คุยนะครับ เพิ่นว่าแต่ละคนห้าโต๊ะนี่กวาดเรียบนะครับผม เขานะครับกวาดนะครับ บ่แม่นเจ้าของกวาดนะครับ นี่ใส่กัน ใส่กันไปใส่กันมานะครับ ขี้คุยใส่กันนะครับผม แต่เก่านี่หันหลังแทงก็ได้นะครับผม หันหลังแทงก็ได้ เพิ่นว่านะครับ ผมก็บอกว่าเจ้าหันหลังแทงได้ ผมก็แต่เก่านี่ใส่ไม้ตะเขียบนะครับ ไม้ตะเขียบกินก๋วยเตี๋ยวนะครับผม แทงเลยนะครับผม ใส่ไม้ตะเขียบแทงนะครับ กวาดเรียบ 10 โต๊ะซ้อนนะครับ เจ้าแค่ห้าโต๊ะนะครับผม เจ้าแค่ห้าโต๊ะก็ใส่กันไปใส่กันมานะครับ นี่เพื่อย่อยอาหารแหน่จักหน่อยนะครับ ขี้โกงก็มีนะครับผมนะครับ ขี้โกงมันจักหน่อย นี่ๆๆ นะครับ ลักลูกเขียวไปนะครับ ลูกหนึ่งนะครับผม ปานนั้นยังบ่ชนะเพิ่นอยู่นะครับ <laughs> นี่นะครับ ใส่กันไปใส่กันมา ตอกซ้ายตอกขวา ยิงบ่ถืกก็มีนะครับผม กดบ่เกี่ยวนะครับ กดมั่วนะครับ ยิงแทงลูกใดเข้าก็แทงลูกนั้นไปเลยนะครับ ลูกใดยิงเข้าได้นะครับผม นี่ครับ ใส่กันโดนเติบนะครับ ใส่ก็สิประมาณ 10 นาทีกว่านะครับ 20 นาทีพุ้นแหละครับ ใส่กันอยู่นี่ จนเหื่อมือออกพุ้นละครับผม หลังจากพายกระเป๋าแล้ว หนหวยถอดกระเป๋าออกใส่กันต่อเด้อครับผม แฮงแอลกอฮอล์ก็แฮงนะครับผม ยามมื้อเช้านะครับ นี่ใส่กันอยู่หั่นแหละนะครับ โดนเติบนะครับผม เหลือสองสาม ลูกสี่ห้าลูกนะครับ จัดต่อไปเรื่อยๆ นะครับ งอกแงกงอกแงกงอกแงกอยู่นี่แหละนะครับผม นี่นะครับผม ใส่กันก็สิมีผู้สาวนะครับ ผู้สาวมาตักอาหารนะครับ มาเฮ็ดตักแนวกินนะครับ พุ้นนะ ขาขาวขนาดพุ้นนะ โอ้ เว้าเล่นนะครับ เดี๋ยวติดกุมตาผู้บ่าวเขาเจ้านะครับผม มาใส่ต่อนะครับ งงแงงงงแงงงงแงง มีผู้สาวมาให้เบิ่งนำครับผม ลูกพี่เพิ่นก็อยากเอานำนะครับ มานะครับ สามคนนะครับก็ได้นะครับ นี่ใส่ลูกสุดท้ายผมก็เป็นคนได้นะครับ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศร้านอาหารนะครับ มื้อนี้ก็สิขอกลับก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม เทื่อมีโอกาสสิได้กลับมานะครับ ประทับใจอยู่ครับ วิวก็สวยนะครับ เที่ยวทะเลก็งามแบบทะเลนะครับ เที่ยวภูเขาก็งามแบบภูเขานะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ